Come back better than last, yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn everything with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเอาอีแล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำฮีโร่ mage ที่ผมนะที่น่าจะหยิบเล่นได้นะตัวเนี้ยนั่นคืออลาสเตอร์อเลสเตอร์อเลสเตอร์แม่งกูไปดูอันนั้นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน อเลสเตอร์นะเป็น mage ที่แบบเล่นง่ายไหมผมว่าก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แต่แบบมันมือใหม่อะมือใหม่ <laughs> จับเหอะ <laughs> ใช่ไหมถ้าคุณเป็นมือใหม่แล้วเจอแบบเล่นทีม5คุณก็ลองจับตัวนี้ดูมันสร้างประโยชน์ให้ทีมมากเลย ตัวนี้บอกให้นะ มาเดี๋ยวผมจะมาดูเทคนิคการเล่นนะตัวนี้บอกกันเล่นด้วยว่ามันต้องทำยังไงนะแต่ตัวนี้ก็ ไม่น่าเล่นยากนะไดสเตอร์ คือเราพยายามแบบเก็บ ulti ไว้ดีนะค่อยใช้พวกนี้ส่วนท่าหนึ่งท่าสองก็ วางดีๆก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็เก่งเองหรอกอเลสเตอร์มันก็เล่นไม่ยากขนาดนั้น ต้นเกมเราก็มาเนี่ยผมนะอัพสองนำนะอเลสเตอร์บอกให้พี่แบบแนะนำเลยคือสองนำไปก่อนเลย หนึ่งนำคือมันหนึ่งอ่ะมันแค่แบบ stun ได้ไว้ทุกคนแต่ตอนนี้โอ้บาซับกูไปไหนเนี่ยโอเคช่างมันครับผม อีกนิดได้นะมึง ของเราก็แบบอเลสเตอร์ข้อเสียมันอย่างเดียวคือมันไม่ใช่ mage พวกสายบูอะทุกคนเนี่ยเช่นอีกนิดพวกเนี้ยเนี่ยระวางแค่นี้ครับตอดไป ส่วนมันก็ต่อเรานิดหน่อย โอเค คืออเลสเตอร์เป็น mage กึ่งโซนนะผมนะกึ่งแบบอยู่ติดกับ carry ทุกคนง่ายๆเป็น sup ตัวที่สองนะอีกนิดโอเควางไปก่อนทุกคนโอ้เดี๋ยวโอ้โหอีกนิด โอ้โหมึงตีกูชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นมึงดูจังวะ ดุจังอ่ะดุจังโอ้เกือบแล้วกู เกือบหลับแล้วเฮียเอ้ย
Back to base.
โอเคทุกคนในที่สุดเราก็เวล4เรียบร้อยคือช่วงนี้เราก็ save ไว้ก่อนนะก่อนเวล4อเลสเตอร์นะถ้าเวล4ปุ๊บรอจับทุกคนนะอันนี้ไวโอเลสเสร็จกูเสร็จกูอีหนูไม่รอดไม่รอดตายซะโอเคสวย ก็นั่นแหละโอ้เดี๋ยวอีกเนี่ยมา คือเราพยายามเล่นกับเพื่อนนะอเลสเตอร์ ซึ่งมันเป็นตัวที่มือใหม่ก็นั่นนะ <laughs> ความจริงเอาจริงๆมันก็ไม่ควรนะแต่แบบ ก็เล่นน่าหนุกดูเอ้ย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 ไม่ถึง แขนสั้นโอเคอ้อยน่าจะเก็บได้นะจากสูงอุ้ยไม่ได้เหรอ คือมือใหม่ก็แบบ ความจริงอ่ะ มันก็กึ่งๆเล่นได้นะแต่แบบมันพึ่งทีมเยอะอะตอนเนี้ยอเลสเตอร์ถ้าทีมมันแบบไม่ดีอะมันก็แย่ๆอยู่นะ แต่ถ้ามือใหม่เขาแบบกลัวอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมาะสำหรับดูโอก็ดีนะตัวเนี้ยอเลสเตอร์ เล่นดูโอนะมันยิ่งโหดเลยตัวเนี้ย แบบเล่นแบบมาคู่กับเพื่อนแบบเพื่อนสนิทก็ได้ใช้ได้ใช้ดีเหมือนกันแถมตัวนี้ก็เคลียร์ creep ง่ายด้วยแป๊บเดียวตายแล้วเห็นไหม แล้วก็ไปเดินแบบเดินเติมได้อย่างรวดเร็ว ก็มาดักฮะ <laughs> ดักดิอ๋อเรียบร้อยอีกนิสเรียบร้อยจ้ะฝันดีฮะน้องไปดิลูก เรียบร้อยไม่น่ารอดโดนขนาดนี้นี่แหละคือมันก็ต้องเพื่อนๆอะตัวนี้เลสเตอร์มันไม่ใช่แบบ mage พวกแบบจ้าๆพวกไอวีล่าและคิกซี่ซึ่ง mage 2ตัวนี้ผมจะบอกอีกทีนะเพราะว่า มันก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะแต่ตอนนี้อือหือใจเย็นเพื่อนใจเย็นสวยเพื่อนโอ้ยเกือบตาย โอ้ยเชียร์อะไรเชียร์อะไรโอเค สู้ๆไอ้เอามาดิมาดิทำไรทำไรอ้อยสวนอ้อยอ้อยโอเคสวยโอ้โห โอเคถือว่าใช้ได้
HP is low.
ตอนนี้เทลลูกเทลโอเคมาแล้ว <laughs> นึกว่าเทลจะไม่รอดโดนกิวเดอร์อะไรทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้อ้อยโหนมากูจับใครอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วรอล็อกอย่างเดียวรอล็อกอย่างเดียวเรียบร้อยมึงไม่รอดโอ้โหพี่ คือความจริงเมื่อกี้กูก็ล็อกเองอะทุกคนความจริงไม่ควรล็อกก็ได้นะอเลสเตอร์ไอ้กิลเดอร์ตายแล้วอะเมื่อกี้ เฮ้ยเศร้า โอเคแล้วก็นั่นอะ <laughs> ไม่มีอะไรทำอะลอยเล่นไปเรื่อยเนี่ยเฮ้ยถ้าอีกนิดอ่ะหอเรียบร้อยนะหนูเรียบร้อยต่อไปเท่านั้นแหละทุกคนโอ้โหอ้อยมันเอาอะ <laughs> เรียบร้อยโอเคซึ่งอเลสเตอร์เนี่ยมันออกรองเท้าลด cooldown มาฮะ ulti มันจะใช้ได้บ่อยฮะเนี่ย ซึ่งมันแทบไม่ต่างอะไรกับมันนั้นเลยไอ้พวกมอทอสกิวมอทอสกับลัมเบอร์ ซึ่งมันก็ดีนะ ขนาดขั้นหนึ่งนะทุกคนมันยังแบบดูดิใกล้เสร็จแล้ว จากดูขั้น2จริงขั้น3อ่ะคือมัน10วิอ่ะพวกเนี้ย ตอนนี้เราก็เนี่ยนะรอคลิปมาก่อน เหลือแค่1กับ2ไปเท่านั้นแหละผมเนี่ยแค่เนี้ย1กับ2คลิปก็ตายเกือบหมดแล้วอ่ะเหลือแค่รถถังเท่านั้นที่มันตายยาก เพื่อนเราก็ตึงว่ะพวกนี้ เอาตายแล้วมึง มึงนะมึงถ้าคุณเป็นคิกซี่นะเฮ้ยตาใจเย็นกิลเดอร์ ถ้ากี้ถ้าเป็นคิกซี่กูฟิกใส่เลยนะ <laughs> แต่ก็เป็นอเลสเตอร์เอ้ยเอ้ยเอาเรียบร้อยจ้าเรียบร้อย ฝันดีฮะน้องเดินมาแหลมอย่างเงี้ย เอาแล้วกิลเดอร์เล่นไหมลูก แล้วเราก็พยายาม save ตัวเองไว้ด้วยนะเออความจริงแบบจะตายเยอะดีสุดละไอ้ตัวเนี้ย โอเคต้องระวังต้องระวัง รอฮะรอ เออโอ้ยเลนบนเลนบนเลนบนมีเหลืองอะ มีเหลืองมีเหลืองเอาต้าเอฝันดีเอ้ยโอ้เอาเอมารี่อย่าเพิ่งนะบอมนะอย่าเพิ่งจับว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้เข้ามาไง เอาโอเค ความจริงอเลสเตอร์เนี่ยมันเป็นพวกสายลับอ่ะเอ้ยโอ้โหกิลเดอร์ เอาเอมารี่อีกโอ้โหตายแล้วกูจับใครดีวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหกิลเดอร์กิลเดอร์ไม่อยากจับอ่ะ โอ้ไปแล้วโอเครอดไป ตัวผมเนี่ยนี่แหละผมนะแบบคิดมากอะทุกคนอยากจับตัวมันคุ้มๆอ่ะพวกไอ้ไวโอเลตเงี้ย คือไม่อยากจับกิลเดอร์ <laughs> มันเสียเวลา เสียเวลามากอ่ะเฮ้ยโอ้โหเชียร์ละเชียร์ละเพื่อนถอยเถอะ คือนี่แหละก็ความคิดมากผมทำให้นี่แหละเกมมันจะแพ้เอาไอ้สัส โอเควาง skill ดักไว้ทุกคนนะเห็นไหมมันจะเดินอ้อมมาแล้วก็หนีได้ โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนแต่ยังนะโอ้โห โอ้กิลเดอร์ก็มาตอนนี้กิลเดอร์เอ้ยเอาเรียบร้อยดิเอาเรียบร้อยฟันดีฮะกิลเดอร์เอาดีเพื่อนจัดดีสวย เนี่ยกูจับเลยตอนนี้ตัวไหนมากูจับหมดอะแล้วก็วาง skill ไปไม่โดน เนี่ยตอนนี้คือผมจับหมดแล้วผมคิดว่าน่าจะต้องจับหมดละเพราะว่าตัวไหนมา ฝั่งตรงข้ามมันบางหมดเลย เอาดาวไหมเพื่อนเพราะว่าตอนนี้คือเกมเรานำมากเลยเอาต้นโอ้โห เอามาดิสวนไหมเนื่องจะสวนนะเอาแล้วนั่นอ้อยกูชิบหายแล้วอ้อยกูโดนโอเคสวยเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งจับนะเอาอ้อยกันอ้อยไว้ชิบหายแล้ว เอ้ยกูต้องหนีแล้วใช่ด้วยเพื่อนรอดปลอดภัย สวยงามอีหนูวาง skill ดักไว้ ยีน่าอย่างตึง โอเคเพื่อนถอยเถอะ โอเคเจ็บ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  วาง skill ดักไว้โอ้โหสานิดมาออกไม่ได้แดกฮะถอยมาเทลยิงยิงฟรีเทลเทลโอ้โหไม่ตาย เอามอทอสเข้าสุดว่ะชิบหายแล้วเพื่อนโอเครอดอยู่ ตกใจหมดนึกว่าจะตาย โอเคตอนนี้เรา warp ก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวยีน่าว่ะ ยีน่าจะเล่นเหรอเล่นไหมยีน่าเอาแล้วตอนนี้ กูสองจิตสองใจแล้วเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วก็อีกนิดอีกนิดไปไหนลูกไปไหนเรียบร้อยสวยงามอีหนู โอ้โหยีน่าเข้าเรื่องว่าโอเคก็ไปแล้วโชคดีไม่ได้แดกฮะวาง skill ดักไว้เรียบร้อยหนีได้สบายอีหนูเอาอะไรเพื่อนเอาอ้อยอ้อยบอกโจมตีว่ะเอาก็ไปดิลูกสวนนี่ อ้อยกูจะบอกนะฆ่าได้โอ้โหตึงจัด ตอนนี้ข้อรู้สึกโอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บชิบหายชิบหายโอ้โห แม่งจะเลงนะเนี่ยเป้าหมายชัดเจนนะเนี่ยโอ้โหคือตอนนี้มันกาจะฆ่าแล้วทุกคนอ๋อทำลายกิลเดอร์ไม่ให้ครับไม่ให้ ทำลาย carry ผมอ่ะโอ้โหเรียบร้อย <laughs> carry กูมันก็ซอยสุดเกินนะแค่นี้แหละข้อเสียของแบบ ไอ้อเลสเตอร์เอาเชี่ยกู <laughs> วาง skill สองผิดโอ้ยตายตายตายกูโถไม่น่าเลยคือข้อเสียเลสเตอร์คือมันไม่มี skill บู ใจเย็นเพื่อนสาย sup ตัวนี้กำลังมาแค่นี้แหละ <laughs> skill ส่วนไปเรื่อยโอ้ยชิบหายแล้วมึงอุ๊มาดีน้องมันโอ้โหเรียบร้อยกูตายอะไรวะน่าจะโดนเผามั้ง เอาเลยเพื่อนจังหวะนี้จังหวะนี้ ดุดเดี่ยวอย่างนี้ไม่น่ารอดทุกคนกูกด ulti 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 โอเคสวยแค่นี้แหละจบ bye bye โอ้ไม่ตายชิบหายแล้วกูโอเคโอ้ยเกือบได้ตายแล้วเทลเทลอย่าไปทางนั้นเทลมันมืดเทลโอ้โหเรียบร้อย <laughs> map มืดยังไปเนาะพ่อหนุ่ม โอเคครับตอนนี้คือ ดักเลย นั่นนี่อีกนิดฉลาดนะเนี่ย เราก็มารอดักด้วยคนนะเป็นคนฉลาดนะพวกนี้เอ้ยอีกนิด โอ้ซานิดว่ะ โอเคแป๊บหนึ่งนะรอฮะเอาตอนนี้ยีน่ามาแล้วผมนะเอาไหมเพื่อนเทลก็มาแล้วสวยงามอีหนูฝันดี ฝันดีไปแล้วสวยครับผมเก็บฝั่งตรงข้ามมาได้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากเลย ตอนนี้เขารอฮะอุ้ยยีน่าจะบอกนะเอาจริงดิตีสดไม่มีคลิปตายแล้วกูต้องไปรีบแล้ว ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตายโอ้โหยีน่ากูรอดปะเนี่ยไม่รอดนะแต่ไม่ต้องห่วงพี่มาช่วยแล้วโอ้โหไม่ทัน <laughs> ไม่ทันโอเคโอ้ยฆ่าสานิได้สวยงามชิบหายแล้วมันเอากูโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป้าหมายชัดเจนพวกนี้ โอเคสวย รอแป๊บนึงเพื่อนกำลังไปรีบไปไหนโอ้ยเกือบแล้วมึงถ้ามึงโดนแย่งนี่กูร้องเลยนะ <laughs> กูนี่ร้องเลยนะถ้าแย่งเนี่ยถ้าแย่งได้อะเฮ้ยสานิสานิเฮ้ย ไม่ทัน เฮ้ยเอาแล้วเอาอีกนิดเอาทำไรอ่ะเรียบร้อยเอาเมดขนาดนี้เอาสวยเพื่อนสวยเรียบร้อย easily ตายแล้วซานิดเข้าโอ้โห ulti กูไม่มีโอเคทำได้แค่นี้ละเพื่อนโอเคสวยเทลยิงฟรีเตรียมผมนะเตรียมสวยเรียบร้อยโอเค skill หนึ่งน้อยกันก็ <laughs> โอ้โหคิวเรื่องว่ะเอาแล้วเรียบร้อยเทลมาลูกเทลเทลเทลสวยงามสวยงามโอ้ดีนะ <laughs> มันหันมาช่วยนะบอกแล้วคือมันต้องรู้ใจกันระดับหนึ่งอะอลิสเตอร์เนี่ย มันถึงแบบต้องมีคู่ดูโออะง่ายๆน่าจะเหมาะกับดูโอมั้ง แต่แบบมือใหม่ก็เล่นได้นะ <laughs> มือใหม่ก็เล่นโอ้โหเกือบตายว่ะเดี๋ยวมึงเจอกู flick จับแน่นอนรอไวโอเลตมันกิ้งก่อนนะทุกคน มันกิ้งก่อนเลยเอากิ้งแล้วเรียบร้อยยิงแล้วสวยกูเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยกูเนี่ยเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงจบจบเพื่อนจบจบโอเค easily เฮ้ยเอาเรื่องนะตานี้ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะตานี้ แม่งแบบ สุดยอดจริงๆก็นั่นแหละทุกคนก็จบไปแล้วนะเพราะว่า <laughs> โอ้อันดับสองก็ mage อะตัวนี้มันชนะยากแหละมันที่หนึ่งยากอะเลสเตอร์เพราะว่ามันเป็นกึ่ง mage กึ่ง sup อะแค่เนี้ย <laughs> มัน solo queue ใครยากมากเลยอเลสเตอร์ตัวนี้แต่ก็ได้เหรียญทอง mage เลยนะ